วัฒนธรรมการผลิตซ้ำความเหลื่อมล้ำทางสังคมผ่านระบบการศึกษา โดยอ้างว่าเป็นการส่งเสริมศักยภาพเฉพาะทางของผู้เรียน ทำให้โรงเรียนรัฐบางแห่งกลายเป็นกึ่งเอกชน โดยมีการเก็บเงินเพิ่มเติมในชื่อ โครงการพิเศษ กระทบต่อความเท่าเทียมของโอกาสทางการศึกษาอย่างรุนแรง ลดทอนพลังของการศึกษาในฐานะเครื่องมือปลดปล่อย ให้กลายเป็นเพียงเครื่องคัดกรองและจำแนกชนชั้นทางสังคม ผลิตซ้ำค่านิยมแบบชนชั้นกลาง เทคโนแครต วาทกรรม เรียนเก่งจะได้เป็นหมอ วิศวะ คือการกำหนดเส้นทางชีวิตที่สังคมเชิดชูบางอาชีพเหนือผู้อื่น เป็นการลดทอนคุณค่าของอาชีพที่เกี่ยวกับชุมชน การเกษตร ศิลปะ และความคิดสร้างสรรค์ วิชาวิทย์คณิตได้รับงบประมาณและเวลาสอนมากกว่าสังคม ศิลปะ ห้องพิเศษมักคัดเด็กจากครอบครัวที่มีทุนทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมสูง พ่อแม่มีเงินติว ส่งเรียนพิเศษ มีเวลาช่วยการบ้าน เด็กจากครอบครัวยากจนหรือพื้นที่ชนบท มักไม่มีโอกาสเข้าถึงการคัดเลือกนี้ จึงหลุดออกจากสนามการแข่งขันตั้งแต่ต้น ครูเก่งที่สุด งบกิจกรรม ห้องเรียนทันสมัย และโอกาสประกวดแข่งขัน ถูกเทให้กับห้องพิเศษ ห้องปกติได้รับทรัพยากรที่น้อยกว่า ทั้งที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน เด็กในห้องเตรียมแพทย์วิศวะ ถูกยกย่องเป็นหัวกะทิ เด็กห้องอื่นถูกทำให้รู้สึกด้อยค่า และกลายเป็นแรงกดดันเชิงโครงสร้างทางจิตใจ การแบ่งห้องแบบนี้คือการทำให้การศึกษาเป็นเครื่องมือการกดขี่ มากกว่าจะเป็นเครื่องมือปลดปล่อยศักยภาพมนุษย์